สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูนะครับวิธีจ่ายบิลเน็ตบ้านของ True อ่านะครับด้วยตัวเองนะครับเรา ในคลิปนี้นะครับเราจะแนะนำวิธีการจ่ายผ่านแอป K-Plus นะครับของธนาคารกสิกรไทย นะครับอันดับแรกนะครับก่อนที่ เรา จะชำระผ่านแอปได้เนี่ยนะครับเราจะต้องรู้รหัสของลูกค้า True นะครับเน็ต True บ้านนะครับเราอาจจะทำการนะครับเนี่ยนะครับเราอาจจะทำการ ทำเป็นโน้ตไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับอันนี้คือรหัสนะครับเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกนะครับเลือกรหัสเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะคัดลอกเอาไว้ได้นะครับทำไว้ใน เป็นโน้ตก็ได้นะครับหรือถ้าท่านใดไม่ ไม่ทราบนะครับอาจจะดูที่บิลของ True ก็ได้นะครับ หรือท่านอาจจะเข้ามาที่แอปตรงนี้ก็ได้นะครับแอป ture move H นะครับเนี่ยกดเข้าไปที่ ture move H นะครับตรงนี้ กดเข้ามานะครับ เราสามารถที่จะอ่านะครับเดี๋ยวกดเข้าไปที่แอป ture move H นะครับกดเข้ามาครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็สแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับหรืออ่าใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ อ่าพอเข้ามาที่หน้าแรกของ ture move S นะครับก็ให้เราจิ้มไปตรงคำว่าดูนะครับเนี่ยดูทั้งหมดตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ กดดูทั้งหมดเข้ามานะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับเลื่อนขึ้นมาจนกว่าจะเห็นคำว่านี่นะครับ จ่ายบิลและบริจาคนี่นะครับในหน้าต่างของตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรากดไปตรง บิล True ทั้งหมดนะครับจิ้มเข้าไปตรงนี้ครับ กดเข้าไปที่บิล True ทั้งหมดนะครับ เขาก็จะมีว่าเรา ที่ต้องชำระในของกลุ่ม True เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็นี่นะครับให้เราสังเกตดู ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับตรงใต้ True ตรงนี้อันนี้นะครับก็คือเป็นรหัสลูกค้าของ เน็ตบ้าน True นะครับให้เราจดหรือคัดลอกตัวนี้เอาไว้นะครับเสร็จแล้วเมื่อกี้คัดลอกไปแล้วนะครับเราก็ออกจากหน้าต่างนี้ได้เลยนะครับ เราออกจากหน้าต่างนี้ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะมาชำระด้วยแอป K-Plus นะครับเราก็กดไปตรง K-Plus ตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาที่ K-Plus นะครับ อพอเข้ามาที่ K-Plus เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรา กดไปตรงคำว่าจ่ายบิลนะครับกดคำว่าจ่ายบิลตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปครับ อพอกดคำว่าจ่ายบิลนะครับเขาก็จะให้เรา ใส่รหัสผ่านนะครับเราก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อย อ พอมาถึงตรงนี้นะครับให้เรา กดไปตรงนะครับ คำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับกดไปตรงอินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับ บริการของอินเทอร์เน็ตนะครับกดเข้าไป นะครับเสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับเราก็จะเห็นว่ามีอ่า True Online อยู่ตรงนี้นะครับเราก็จิ้มเข้าไปตรง True Online ตรงนี้นะครับ อ่าพอมาถึง True Online ตรงนี้นะครับให้เรากรอกนะครับ ให้เรากรอกเนี่ยนะครับ รหัสของลูกค้าของเราที่เราคัดลอกเอาไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับเนี่ยคัดลอกเอาไว้นะครับกรอกลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ากรอกลงไปครับ อ่าผมวางเข้าไปนะครับเพราะว่า อ่าผมได้คัดลอกเอาไว้แล้วนะครับพอเรากรอกได้ครบนะครับกรอกตัวเลขครบถูกต้องนะครับเขาก็จะแสดงยอดขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยยอดที่เราค้างอยู่เนี่ยนะครับเมื่อกี้ก็ตรงกันกับที่เราไปเช็คดูในอ่า ทรูมันนี่ เรียบร้อยครับก็คือยอดนี้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่าต่อไปนะครับ มุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะครับกดต่อไปนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะแสดงขึ้นมาว่าเราต้องการชำระนะครับจากบัญชีของเรานะครับก็คือบัญชีของอ่า K-Plus ของเราตรงนี้นะครับอ่าจ่ายมาให้ที่ True Money ตามเลขอ้างอิงตรงนี้นะครับเป็นจำนวนเงินเท่านี้นะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เป็นไงครับค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนะครับอ่าเมื่อเราตรวจสอบถูกต้องเรียบร้อยก็กดยืนยันมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ กดยืนยันนะครับ อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับของการจ่ายบิลสำเร็จนะครับนะครับเขาก็จะมีบอกว่าจ่ายบิลสำเร็จแล้วก็พร้อมกับมีการหักจากบัญชีของ KBank ของเราไปเรียบร้อยแล้วนี่นะครับจ่ายบิลสำเร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะออกจากระบบแล้วก็ ใช้งานอย่างอื่นได้เลยนะครับ หลังจากจ่ายไปแล้วนะครับเราจะเข้าไปเช็คใน ทรูมันนี่ อีกรอบนึงนะครับก็เข้าไปที่ ทรูมันนี่ นะครับดูว่ายอดบิลมันถูกตัดไปหรือยังนะครับ เปิดเข้ามานะครับ สแกนด้วยลายนิ้วมือหรือใส่รหัสผ่านนะครับ เข้ามาก็มาเหมือนเดิมนะครับมานะครับดูทั้งหมดตรงนี้นะครับกดเข้าไป นะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับจนเจอ บิล True ทั้งหมดนะครับก็กดเข้าไปครับตรงนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะมีการออนไลน์เลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับ อยอดค้างของเราค้างอยู่ตรงนี้นะครับเจ็ดร้อยหกสิบแปดบาทยี่สิบหกสตางค์นะครับก็กลายเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าชำระแล้วก็ถูกตัดบิลเลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นการจ่ายบิลค่าเน็ต ของ True นะครับค่าเน็ตบ้านของ True ด้วยแอป K-Plus ของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็ยังนอกจากนี้ยังจ่ายบิลอื่นๆก็ได้นะครับเช่นบิลเน็ตบ้านบิลมือถือนะครับหรือเติมเงินมือถืออะไรพวกนี้ก็ได้นะครับก็เป็นอะไรที่ทั้งง่ายและสะดวกจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ